คนนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี น้องแอมนะคะแฟนคลับน้องแอมเดินทางไกลมาเยี่ยมชมน้องแอมมื้อนี้นะคะเนาะขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีโอกาสได้มาแจกความสนุกในงานนี้กราบขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้น้องแอม มาร้องเพลงขับกล่อมพี่น้องด้วยค่ะเนาะโอ้ยวันนี้นะคะมาร้องเพลงก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่เห็นรอยยิ้มนะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงสาๆค่ะแทนคำขอบคุณจากน้องแอมชลิชาค่ะผลงานเพลงของพี่ตายอรไทยตั๋วให้คึดฮอดค่ะ
เชิญครับ ตั๋วให้คึดฮอด จากน้องแอมชลธิชานะครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปินในดวงใจของท่านนะครับ
ต้องต้องตัวนะให้เงินรางวัลตั้งตัวเนี่ย เอาแบบใกล้ๆ
อายคงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ สิ่งบอกกันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนะ ซึ่งเมื่อเจอหน้า แล้วตาก็เหมือนลืมกัน ป้อนเศษคำหวานค้างในความจำ ล่อใจถ้าลำลองตามคำมัน ว้าวหยอกสั้นบอกให้ว่า กัน ตัวไปวันวันหากมันบ่มี แม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทางใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืมอายกลับหวนมาหลอก เที่ยวมาเว้า หยอกคือพอผู้บ่าวตัวให้คือต่อ จักลอยก็ลอย ไป แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง ชอบวางความหวังแล้ววางยังไง อายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือฮอด เฮ็ดหยัง เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืมอายกลับโทรมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอกคึดฮอดผู้บ่ ตั๋วให้คึดต่อ เจ็บน้อยก็น้อยละกัน แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง ชอบวางความหวังแล้ววางง่ายๆ อายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตั๋วให้คึดพ้อ เฮ็ดหยัง ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเนาะค่ะเนาะกับขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจณเวทีทุกท่านนะคะ.